ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดอ่างเข้าครัวนะฮะวันนี้เรามาทำเอ่อเขาเรียกว่าเมนูต้มมะระนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าต้มมะระของสูตรติดอ่างจะทำยังไงไปชมกันเลย อันนี้เป็นกระเทียมนะฮะ
ส่วนนี้เป็นกระเทย
ส่วนนี้เป็นกระเทยอืมแล้วก็อันนี้เป็นพริกไทย
ตลกดิขี้เกียจบิดแล้ว
ขี้เกียจบิดเพราะเดี๋ยวเราต้องปั่นอยู่ดีอ่ะอันนี้นะฮะเราได้กระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปคลุกกับหมูสับเทปที่แล้วมีคนบอกว่าอะไรนะไม่ใช่หมูสับมันเป็นหมูบด <laughs> เถียงกันอยู่หมูสับกับหมูบด
สามขีด
อันนี้คือผ้าอนามัยหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เย็นๆไอ้จากเจลเย็นแพ็คหนึ่งประมาณสองขีด
อ่ะแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยจริงๆถ้ามีวุ้นเส้นเส้นเล็กๆก็ใส่ได้นะแต่อันนี้เราไม่ใส่วันนี้เราไม่ใส่ขอปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามายัดไส้นะฮะ
คล่องแคล่วเลยไหม เรามายัดไส้
อันนี้ยัดไส้คือถ้าเกิดว่าเราทำกินเองเนาะเราก็ใช้แบบหมูล้วนอะไรอย่างนี้ได้เราจะสังเกตว่าที่แบบตามตลาด
แต่ถ้า ทำขาย
ทำขายมีข้างในมีแอบมีมะระเป็นชิ้นนี้ด้วยนะ
ยังดียังเจอมาละเจอวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นไปพองให้หมูดูแน่นขึ้น
อืม อืมอ่ะยัดไปอ่ะพอเรายัดไส้ไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปใส่ในหม้ออันนี้หม้อน้ำเดือดนะฮะใส่แบบนี้ไปเลยอ่ะที่เหลือหมูเราไม่ต้องตกใจนะฮะเดี๋ยวเราปั้นเป็นก้อนๆอ่ะพอเราปั้นหมูบดใส่ลงไปแล้วขอเพิ่มเติมด้วยคือการใส่เห็ดหอมลงไปหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้อย่าให้แบบว่าไม่ต้องเปิดฝาบ่อยถ้าไม่นั้นเดี๋ยวมะระขมเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงอีกทีนึงนะฮะ
เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไว มีครบทุกเกมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ นี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับเจ็ดอย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับเจ็ดครบเบ็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
ของเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ
สีสวย
เพิ่มสีสันนิดนึงด้วยการใส่แครอทลงไปกุ้งแห้ง
จมน้ำ
อันนี้เป็นเส้นแก้วนะฮะใส่เส้นแก้วลงไป อ่าเดี๋ยวขอใส่น้ำตาลทรายลงไปนะฮะ
มะระชื่อ
น้ำปลานะฮะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ตุ๋นไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยมาชิมกัน
อะไรครับนี่ ต้มจืด
อ่า อันนี้เป็นต้มมะระร้อนนะร้อนนะ
ไงอะ
อือหือ
ไม่บอกก่อนอ่ะโห
เออมันสอยหมู
โหคือโอ้ร้อนนะ
โอ้โหร้อนร้อนร้อน
สอยหมูไปหมดอย่างเงี้ยทำไง
โอ้โหนี่ไม่ใช่อะไรนะร้อน
โอ้ยเผ็ดฉ่ำมาก
เห็ดฉ่ำน้ำ
นี่อะไรยำวุ้นเส้นเหรอ
ไม่ใช่ พะโล้
เอา
ยิ่งตุ๋นยิ่งอร่อยนะพวกนี้
โอ้หลายรอบจังวะ
ผม
มึงไม่รู้รสกันอีกเหรอ
เอาในหม้อเลยไหมจวยไอ้สัสกินขนาดนี้
อาชิมเนื้อมะระก่อน
เอาเป็น texture ไป
มันจะ
มะระนี่มันคือมันรสชาติไงพี่
ขม
ขมขม
มะระขม
อืม
เพราะมันขมคืออะไร
ใช่มะระขม
ผมว่าต้องต้มอีกสักนิดป่ะ
สักพักใช่เพราะว่า
ใช่เดี๋ยวมันจะเปื่อย
อันนี้มันจะต้องใช้เวลานานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาให้ชิมก่อน
ถ้าเราต้มอีกแบตกล้องหมดไปดิ
เอออะสำหรับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรต้องคอยติดตามชมกับรายการติดอ่างเข้าครัวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าบ๊ายบาย
ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว